วิจารณ์สนั่น อาจารย์โพสต์ขายคอร์สไปนิพพาน เป็นอรหันต์ได้ จ่าย สองหมื่นห้าพัน เคลมรู้สึกไม่จบ ยินดีคืนเงิน บัญชี X ของเลสกิล โพสต์ภาพอาจารย์ท่านหนึ่ง โพสต์เปิดคอร์สพิเศษ ผู้ที่เข้าเรียนสามารถจบมาเป็นอรหันต์ได้ โดยมีข้อความระบุว่า คอร์สพิเศษ มีที่นี่ที่เดียว ดึงมะเร็ง ดึงตัวบันทึกกรรม และจบเป็นอรหันต์ ไม่มีตัวบันทึกกรรม ตัวบันทึกกรรม ไม่ต้องเกิด คือตัวอวิชชา คอร์สจบกิจ หยุดการเกิด คอร์สนี้มาเพื่อคนที่ต้องการหลุดพ้น เป็นอรหันต์ในเพศฆราวาส โดยไม่ต้องนั่งปฏิบัติเอง ตัวบันทึกกรรมจะถูกถอดถอนออกไป ผู้ลงคอร์สจะทราบถึงความเปลี่ยนแปลงภายในวันนั้นเลย ถ้าไม่รู้สึกว่าจบ ยินดีคืนเงิน เรื่องแบบนี้โกหกกันไม่ได้ มันเป็นเรื่องหลอกลวงประชาชน สามารถรูดบัตรเครดิต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบ เดือน ราคานี้เฉพาะเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดือนมีนาคม ราคา สองหมื่นห้าพัน บาท ทางนี้ เลสกิล ได้ระบุข้อความในโพสต์ว่า นิพพานง่ายๆ หยุดการเกิดดับ ในราคา สองหมื่นห้าพัน บาท คือไม่มีหน่วยงานไหนที่กำกับดูแลพวกนี้แบบจริงๆหรอ ประเทศนี้ แค่อุปโลกตัวเองเป็นครูผู้มีพลังวิเศษ ตั้งตนเป็นอาจารย์ ก็หากินได้ง่ายๆแล้ว ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนได้อีกต่างหาก อรหันต์แบบใด ส่วนทางด้านของพระพยอมนะครับ ก็ได้ออกมาเตือนสติญาติโยม อย่าหลงเชื่อไปเรียน อ้างว่าจะไปนิพพาน แต่ต้องจ่ายค่าเรียน สองหมื่นห้าพัน ชี้ไม่มีจริง เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม พระพยอมกัลยาโน เจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว กล่าวถึงกรณีที่มีการเปิดคอร์สสอนให้กับผู้ต้องการสำเร็จอรหันต์และนิพพานง่ายๆ หยุดการเกิดดับ โดยคิดค่าสอนจำนวน สองหมื่นห้าพัน บาท และถ้าคนลงเรียนไม่รู้สึกจบ ก็ยินดีจะคืนเงินให้ ว่าการกระทำในลักษณะนี้มีจริง ส่วนจะอยู่ในคำสอนของพระพุทธศาสนาหรือไม่ หรือเป็นแค่เพียงการอุปโลกขึ้นมา เพื่อหลอกลวงกับคนที่หลงเชื่อ ศรัทธาและงมงาย เรื่องการให้ธรรมให้มรรคผล ได้ยินหรือไม่ พระพุทธเจ้าเคยตรัสว่าอย่างไร ท่านบอกว่าเป็นของให้ฟรี ไม่มีคิดค่าคิดราคา ถ้าจะให้มรรคผลในด้านธรรมะแล้ว คิดค่าคิดราคา ก็ต้องเรียกกันว่า สวนทางกับพระพุทธเจ้า ถ้าจะบรรลุธรรมแบบอื่น ไปอย่างอื่นก็ว่ากันไป แต่ถ้าจะบรรลุธรรมตามแนวของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าบอกเทศให้ฟรี สอนให้ฟรี มรรคผลนิพพานเป็นของให้ฟรี ใครเอาของพวกนี้ไปตั้งเป็นมูลค่า ก็ต้องเรียกกันว่า พวกอเนสนา พวกชอบหากินหลายแบบหลายวิธี เป็นธรรมดาของยุคนี้ ใครที่รู้ว่ามรรคผลนิพพานของพระพุทธเจ้า ตั้งค่าเป็นพันเป็นหมื่น ให้รู้ไว้เถอะว่า มาผิดแนวกับพระพุทธเจ้าแน่นอน อย่าหลงเชื่อ พระพยอมกล่าวอีกว่า พระอรหันต์ก็คือนิพพาน พระอรหันต์ผู้ได้เข้าถึงนิพพาน เพราะฉะนั้น พระอรหันต์นี่ก็เป็นของได้ฟรี ใครทำใครได้ฟรี ไม่ใช่ว่าจะต้องให้คนนั้นคนนี้มาบันดาล ตั้งราคาเท่านั้นเท่านี้ เป็นเรื่องที่เชื่อได้ยาก ฝากถึงกรรมการศาสนา ติดตามดูเรื่องนี้สักหน่อย เพื่อประชาชนจะไม่ได้เป็นเหยื่อของพวกนี้ พวกนี้แน่มาจากไหน เขาปฏิบัติธรรม มีเจ็ดวัน เจ็ดเดือน เจ็ดปี เจ็ดชาติ จึงจะได้ นี่เข้าคอร์สเดียวได้เลยหรือ แหม ลัดคิว เรียนลัดเรียนรู้ เรียนลัดคิวเกินไป ตามหลักของพระพุทธเจ้า เข้าคอร์สปฏิบัติธรรมของพระองค์ เจ็ดวัน เจ็ดสัปดาห์ เจ็ดปี เจ็ดชาติ ถึงจะได้ ถ้าได้กันเร็วๆง่ายๆ แค่คอร์สหนึ่ง ไม่รู้ว่ากี่วัน แต่ถ้าเดือนหรือสองเดือน มันก็เร็วเกิน เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง